เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาแปลงร่างเป็นเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่กันบ้างดีกว่านะ
โอ้โหเยอะแยะเลยมีใครกันมั่งเนี่ยพี่ฝน
นี่ไงมี ที วี Woman Cameraman แล้วก็ Studio Man ที่อัปเกรดมาเรียบร้อยแล้ว
เขาเรียกว่าไททันสปีกเกอร์แมน
นั่นแหละไททันสปีกเกอร์แมนนี่ไงมีเพียบเลยมีทุกเวอร์ชันเลยละขอบอก
นี่มีทุกสีเลยเนี่ย
<laughs> โอ้โหมีเยอะมากเลยแถมมีที่ปั๊มโถส้วมด้วยนะเนี่ย
โอ้โห ข้างหลังนั่นอะไรนะพี่ฝน
ไหนเหรอ
มีพวกไททันเต็มเลยอ่ะ
ใช่แล้วมีไททันมี Cameraman เพียบเลยละขอบอก
นี่พี่เอกจะแปลงเป็นคุณมนุษย์กล้องคนนี้
คนไหนเหรอ
เดี๋ยวพี่ฝนเป็นใครอ่ะนะ
นี่ไงพี่ฝนจะเป็น ที วี Woman ให้ทุกคนดูก่อนก็แล้วกันโอ้ยอย่างน่ารักเลยอะ
นี่เปลี่ยนสีอีกแล้วเหรอน่ะ
ใช่แล้วเราสามารถเปลี่ยนสีเอออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่ใครกันเนี่ย
อันนี้พี่เอกเอง
นี่พี่เอกเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ยอย่างเท่แล้วนั่นใครนะข้างหลังน่ะ
นี่ให้ทายดูหน้าซะก่อน
โอ้หน้าตาเหมือนนายเลยล่ะพวกปีก
หน้าก็ไม่เปลี่ยนเลยปุ๊กปิ๊ก
<laughs> เอออย่างน่ารักเลย มาทางนี้แล้วเข้าหูเดี๋ยวก่อนนะ เขามีลำแสงอะไรบางอย่างออกมาด้วย
โอ้โหอันนี้จอเขาเรืองแสงด้วยนะ
หูน่ารักจังจอเรืองแสงเป็นสีชมพูแสดงว่าเขาจะต้องมีพละกำลังแข็งแกร่งแน่นอนแหละ
จริงเหรอ
จริงๆถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะต้องพาซูเปอร์ฮีโร่เหล่านี้เนี่ยนะไปปกป้องเมืองกันดีกว่า
ไปปกป้องเมืองตรงไหนอ่ะ
นี่ไงข้างล่างเนี่ยคือเมืองของเรา อะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
พี่เอกเห็นสกีบิดี้อยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออเออใช่จริงด้วยมี Skibidi Toilet เดี๋ยวก่อนเราจะต้องมีอุปกรณ์เสริมคอยช่วยเหลือเราก่อน
เขาให้ฟรีเหรอ
ใช่แล้วก็ให้เราฟรีมีก้อนเมฆแล้วก็มีหลายอย่างที่เราสามารถเลือกได้เลยล่ะ
นี่ดูผ้าคลุมของพี่เอกนี่ดิ
ฮะผ้าคลุมมาไว้ทำอะไรหรอ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองใช้ดูนะ
เอออะเดี๋ยวพวกเป็นนายแบลมาจากไหนน่ะ
อยู่ข้างๆกันไง
เดี๋ยวฉันเก็บเขาเรียกว่าอะไรนะพรมสายลุงมาใช้ดีกว่า
ผมสายลุงอะมันเร็วสุดฉันเลยต้องเลือกอันเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนะนั่นพี่เอกใช่หรือเปล่า
อ๋อเนี่ยพี่เอกเองอ้อหล่น
เอาหล่นไปไหนน่ะ
โอ้โหข้างล่างเต็มเลย
อะไรเต็มงั้นเหรอ
มีคนวิ่งเข้าใส่พี่เอกแล้วพี่ฝน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปช่วย
อ๋
สกีบีดี้เหรอ
อไม่ใช่สกีบิดี้แต่เป็นพวกเรากันเองนี่แหละ
เอาเดี๋ยวก่อนแย่แล้วนี่พวกเขาถูกล้างสมองเหรอ
โอ้ยช่วยด้วย
โอ้โหโอ้โหดูสิทำไงดีดูเหมือนว่า ที วี Man แล้วก็ Cameraman เขาจะถูก Skibidi Toilet ล้างสมองแน่นอนแหละโอ้โหโอ้โห
เจ้า Skibidi Toilet เมื่อตะกี้นั่นแหละที่ล้างสมองคนพวกนั้นน่ะ
ที่ล้างสมองฮีโร่ของพวกเราเหรอ
ล้างสมองได้แม้แต่กระทั่งไททันสปีกเกอร์แมนด้วยนะ
แล้วเราจะทำยังไงพี่ฝนคิดว่าเราจะต้องลงไปช่วยพวกเขาแล้วล่ะนะ มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนเนี่ย
ฉันบินอยู่
<laughs> บินอยู่ที่ไหนฉันเห็นนายตัวแตกต่อหน้าต่อตา
เมื่อกี้ฉันบินอยู่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อน พี่เอกนี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว
อ๋อนี่ไงเจ้าสกิบิดี้ตัวร้าย
นี่ไงใช่จริงด้วยโอ้โหเขายืดคอออกมาได้ยาวชะมัดเลยอะ
แถมพอยืดขึ้นไปแล้วหัวควงสว่านแล้วปากงับเราด้วย
เฮ้ยเขาหัวหมงเรางั้นเหรอ
ให้เขางับเราอยู่นั่นนะงับงับอยู่นั่นน่ะ
อืม งับเออเอ๋ยย่ายโอ้ร้ายกาจมากเลยทำไงดีมนุษย์หัวกล้องของพวกเราเขากลายเป็นกลายเป็นอะไรนะลูกสมุนของสกีบีดี้แล้ว
ใช่เขาโดนล้างสมองไปตอนนี้พี่ฝน
เราจะช่วยเขายังไงดีน่ะ
เออเดี๋ยวบินหลบให้ได้ก่อนแล้วกันนะ
<laughs> งานเอาอย่างนี้เราคงจะต้องหาอุปกรณ์เสริมเฮ้นี่มีบั้งไฟพญานาค <laughs> รถถัง
โอ้มีรถถังด้วยเหรอ
ใช่แต่แบบว่าจะต้องรอเวลาอีกตั้งห้านาที
อยากขึ้นไปขับอ่ะไม่เคยขับรถถัง
เดี๋ยวพี่ฝนนี่ดีกว่าช่วยเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ของเราเน่มาทางนี้แล้วเข้ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างรักษาเขาก็ได้นะ
นี่นะฉันขี่รถนะอะเด
เออเออ
เฮ้ย
โอ้นายพา Skibidi Toilet ขับรถไปได้ด้วยเหรอ
แต่เขากระโดดลงไปแล้วอะดิ
เออเดี๋ยวก่อน มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเลยเฮ้ย มีบอสใหม่ออกมาเหรอ
ไหนอะบอสใหม่พี่ฝน
นั่นไงทีวีอัปเกรดออกมาใหม่น่ะ
โอ้ย
อือหือต่อหน้าต่อตา
ลงปุ๊บก็ตุยปั๊บเลย
ลงปุ๊บตุยปั๊บเลยงั้นเหรอ
ใช่อยู่บนก้อนเมฆสายไหมมาต้องนาน
เดี๋ยวก่อนนะฝั่งนี้เหมือนกับว่าจะมี มีห้องขังอะไรบางอย่างเอาอย่างนี้เราพาพวกเขาไปไว้ในนั้นก่อนแล้วเราก็หาวิธีรักษาดีกว่านะ
แล้วจะเปิดยังไงมีกุญแจเหรอ
ไม่มีกุญแจนี่สิทำไงดี
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้โหเขาสู้กันใหญ่เลยอย่าเพิ่งทุกคนเออเราเป็นพวกเดียวกันนะ
มาแล้วมาแล้ว
เราจะช่วยเขายังไงดีนะปุ๊กปิ๊ก
อ๋อมันมีปุ่มเขียวอยู่น่าจะเปิดได้อยู่นะ
ปุ่มเขียวงั้นเหรอเออ
ใช่ใช่
เอออะเดี๋ยว อะเดี๋ยวก่อน นี่ฉันกลายเป็นใคร <laughs> เดี๋ยวนี่ฉันกลายเป็นนายเหรอปุ๊กปิ๊ก
เมื่อกี้มันมีอุปกรณ์อยู่ฉันเอามากดดูที่ตัวก็เลยสลับกันอ่ะ
อุปกรณ์อะไรเหรอ
อุปกรณ์นี่ไง
เอออะเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนอันนี้พี่ฝนนี่นะ
ก็ใช่อะดิ
แล้วตกลงนายเอาอะไรมาใช้ <laughs> เออทำไมเราสลับร่างกันได้เหรอ
อันนี้เหรอปุ๊กปิ๊ก
อันไหนอ่ะ
เนี่ยเหรอใช่เลย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน พี่ฝนกลายเป็นพี่เอกแล้วนะ
อ้าวแล้วพี่เอกกลายเป็นปุ๊กปิ๊กไป
พี่เอกกลายเป็นพี่ฝนไปต่างหาก
เฮ้ยแต่ของพี่เอกกลายเป็นปุ๊กปิ๊กไปแล้วอ่ะ
เอาแย่แล้วทำไงดีเดี๋ยวพี่ฝนจะขอสลับร่างก่อนดีกว่านี่ทำไมอุปกรณ์อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะ
คนที่โดนจับสลับร่างน่าจะถือไม่ได้อ่ะ
อ๋อจริงเหรอ
จริงดิ
โอ้อย่างนี้ก็แย่แล้วพี่ฝนจะกลายเป็นปุ๊กปิ๊กไปตลอดกาลหรือเปล่า
แล้วฉันจะกลายเป็นพี่เอกเงี้ยเหรอ
ตกลงใครเป็นใครกันแน่เนี่ย
อ่ะแล้วตัวพี่ฝนหายไปไหนแล้วอ่ะ
ตัวหายไปแล้วจะกลับคืนร่างเดิมยังไงอะ
เอองั้นต้องลงไปบู๊ก่อนพี่ฝน
ลงไปบู๊ก่อนงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะเอา มีพี่ฝนกลับคืนมาแล้วแต่กลับร่างเดิมไม่ได้
แล้วฉันหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
นายหายไปไหนห้องนายล่ะปุ๊กเป๊ก
ไม่รู้สิหายไปเฉยเลย
ทำไงดีทีนี้ดูเหมือนว่าน่าจะมีบอสมาใหม่แล้วนะ
แล้วตัวพี่เอกหายไปไหนเนี่ย
อยู่นี่
อ้าว
ตัวพี่เอกอยู่นี่
เอ้ย แล้วอยู่ตรงนู้นใครอ่ะ
<laughs> ก็พี่เอกอ่ะ
ไม่ใช่แล้วนั่นฉัน
ตกลงใครกันแน่ดูท่าทางสับสนน่าดู
ตอนนี้พี่เอกกลายเป็นปุ๊กปิ๊กอือฮือ
แต่เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหโอ้โหบอสมาใหม่เงือเออและแล้วก็ถูกจัดการจนได้
เราน่าจะกลับร่างเดิมกันได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
กลับร่างเดิมได้แล้ว
ช่วยพี่เอกด้วย
ช่วยยังไงนะตอนนี้พี่ฝนก็แย่เหมือนกัน
คุณไททันทีวีแมนนะไล่งับพี่เอกอยู่เนี่ยพี่ฝน
พี่ฝนก็ไม่รอดนะดูท่าทางเนี่ยเขาจะถูกล้างสมองจาก Skibidi Toilet ของจริงเลยละขอบอก
เราตรงไปทางนู้นกันดีกว่า
ตรงไปทางไหนอ่ะ
ตรงไปที่เราเกิดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป
อ่ะเขาไม่เดินไปแล้วเหรอ
ใช่เขาไม่เดินเข้ามาโอ้โหโอ้โหแต่ว่ามีลูกสมุนตามพี่ฝนมาติดๆเลยทำไงดีละทีเนี้ย
เพราะว่าตัวเล็กเดินเข้าไปได้สินะ
เฮ้อทำไงดีพวกเราเราจะหาวิธีทางช่วยยังไงอ่ะ
อืมตรงเนี้ยพี่เอกเจอเนี่ยที่ขังเนี่ย
ที่อะไรนะ
ที่คุมขังเนี่ย
ที่คุมขังคุมขังใครคุมขังตัวเราเหรอ <laughs> โอ้โห
ขังใครก็ได้แต่ว่าอ้าว
โอ้โหโอ้โหดูท่าทางพี่ฝนไม่น่าจะรอดแล้วล่ะทุกคน
มาเร็วเข้าพี่เอกเปิดประตูที่ขังได้แล้ว
เปิดประตูห้องขังอันเนี้ยเหรอ
แต่เขาเข้าไม่ได้อะ
ถ้าเขาเข้าไปได้นะเราจะได้หาวิธีการรักษาเขายังไง
เขาตัวใหญ่เกินไป
เขาเข้าไม่ได้จริงด้วย
ทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเราเข้ามาเองก็แล้วกัน
งั้นเดี๋ยวฉันกดปุ่มปิดเอาไว้ก็ได้นะ
นี่ไงเราเข้ามาได้แล้วเพราะสงสัยหมายความว่าที่นี่น่าจะเป็นสถานที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับพวกเราแล้วล่ะมั้ง
ถ้าอย่างนั้นเราก็ปิดประตูขังตัวเองไว้นี้แล้วกันนะ
ปิดประตูเพื่อความปลอดภัย
ใช่แล้วเขาเข้ามาไม่ได้แน่นอน
ถูกต้องแล้วพวกพี่นายอย่าเพิ่งมาสลับร่างกับฉันตอนนี้ เอาเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยดูมันว่ารถถังน่าจะใช้ได้แล้วล่ะ
โอ้อยากขึ้นอยากขึ้น
เดี๋ยวพี่ฝนขอขึ้นไปนั่งบ้างโอ้โหโอ้โห Skibidi โอ้โหกระเด็นมาไกลแล้ว
อ้าวมีคนขึ้นไปแล้วอ่ะ
ใครขึ้นไปเหรอ
อ๋อเพื่อนขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ย
อะเพื่อนเรางั้นเหรอ
เขาขึ้นก่อนเรามาแป๊บเดียวเอง
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนเราก็ช่วยจัดการปกป้องประเทศของเราเอง
งั้นก็ขับออกไปเลยทุกคน
ประเทศโรบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ปกป้องเมืองเรา
เราเกาะไว้แน่นๆนะ
ก่อไว้แล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหล่น
หล่นแล้วเหรอ
พี่ฝนนั่นแหละหล่นแล้วเร็ว
อ้าวเออเออใช่จริงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงอือโอ้ดูท่าทางจะหนีไม่รอดแน่นอน
ๆเออเมฆเริ่มบินไม่ค่อยออกแล้วนะ
ใช่แล้วเอออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่เหรอ
เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตาเมื่อกี้นี้นะ
อะไรอ่ะ
เหมือนเห็น ที วี Girl หรอ
ไหน ที วี Girl
เมื่อกี้นี้นะ
เออคนที่เข้ามาเล่นใหม่หรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง นั่นไงพี่ฝนเห็นแล้ว
ไหนอ่ะ
นั่นไง ที วี Girl ของจริงเออเอออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาตกลงที่อยู่ข้างๆพี่ฝนนี่ <laughs> เขาถูกล้างสมองไปแล้วเหรอ
เอาเขาไม่ใช่เพื่อนใช่ไหม
เขาไม่ใช่เพื่อนเขาคือ Cameraman อะ
เขาคือฮะ Cameraman เนี่ยนะ
อ่ะไม่น่าจะใช่คาเมล่าแล้วเขาคือ ที วี Man
อ๋อเขาคือทีวีนี่เอง
เอาแล้วทำไมพี่ฝนออกไปไม่ได้อะ
มันหมดเวลาใช้แล้วไง
เอาแล้วเข้ามาได้ยังไงอะ
<laughs> ก็เลยเข้าไปแล้วก็เลยไปติดอยู่ข้างในอ่ะ
เอาแล้วนี่ออกไม่ได้เหรอ
ออกไม่ได้พี่ฝนจะต้องรอหมดเวลาก่อน
รอหมดเวลาโอ้โหดูท่าทางจะรอไม่ไหวแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่เห็นทำอะไรพี่ฝนเลยนะ
เขาก็อยากออกเหมือนกันละมั้ง
ที วี Man เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ Skibidi ก็มา Camera Girl ก็มา
พี่เอกอยากจะบอกเหลือเกินว่าตอนนี้พี่ฝนน่ะปลอดภัยที่สุดในเกม
ฮะจริงเหรอ
ก็ไม่มีใครเข้าไปทำอะไรได้เลย
เออเออใช่จริงด้วย
<laughs> แล้วดูคนนี้ก็ออกไม่ได้
เออเออเออโอ้โหโอ้โหไหนบอกว่าปลอดภัยโอ้โหไม่รอด
เขาคงโมโหออกไม่ได้โมโหโมโห
<laughs> โมโหอย่างนั้นเหรอ
มาแล้ว
โอ้โหเดี๋ยว Skibidi Toilet ทหารมาใหม่
ฮะมีตัวใหม่มาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วมีคุณคนใหม่มาโอ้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 โหโอ้โหนี่ก็เป็น ที วี Girl พี่ฝนถูก ที วี Girl จัดการได้ไงอะ
โอ้ก็แต่งตัวน่ารักนะแต่ว่าเขามาถึงก็มาตีเอาตีเอา
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ Skibidi Toilet อ้าปากได้ด้วย
แหม่ ก็บอกแล้วว่าเขาจะมางับพวกเรา
<laughs> เราจะต้องหนีเอาชีวิตรอดกันก่อนแล้วล่ะนะ
ไม่ทันแล้วพี่ฝน
ไม่ทันแล้วเหรอ
โอ้โหตัวแตก
ฮะเดี๋ยวพี่ฝนวิ่งมาทางนี้ก่อนก็แล้วกันทุกคนหนีเอาชีวิตรอดกันก่อนเออเร็วค่ะ
เราจะทำยังไงกันดีเนี่ย
แล้วเราจะช่วยเขายังไงให้กลับคืนสู่สภาพเดิมล่ะทุกคน
ฉันว่าคงต้องปล่อยไว้แบบนี้ไปก่อนนะ
ปล่อยไว้แบบนี้งั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้วเราไม่สามารถจะทำอะไรกับทุกๆคนได้เลยนะตอนเนี้ย
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สามารถมาช่วยชีวิตไททันสปีกเกอร์แมน ที วี Girl ที วี Man ได้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะจ๊ะว่ารักษาเขายังไงอะ
<laughs> สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยโอ้โหโอ้แย่แล้วพี่ฝนถูกไล่ตามเออโอ้ดูท่าทางจะไม่รอดแน่นอนแหละเออ
บุยบุยช่วยด้วย